ในส่วนข่าวนี้ไปกันที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพร้อมด้วยทีมแพทย์ฉุกเฉินบินด่วนรับผู้ป่วยวิกฤตในพื้นที่อำเภอนายูง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้รับแจ้งจากศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการจังหวัดอุดรธานี ในการขอรับการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ เพื่อลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศยานจากโรงพยาบาลนายูงจังหวัดอุดรธานีนำส่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเป็นการด่วน ซึ่งในการนี้พลตรีนรทิพย์โพยนอก ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี จึงได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการบินทหารบกกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนำเฮลิคอปเตอร์เบล 212 พร้อมด้วยชุดทีมปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี บินรับผู้ป่วยฉุกเฉินเร่งด่วนณลานวัดป่าภูก้อนอำเภอนายูงเป็นหญิงอายุ 39 ปี ประสบอุบัติเหตุมีแผลฉีกขาดที่ขาขาข้างขวาผิดรูป สาเหตุที่ต้องนำส่งโรงพยาบาลอุดรธานีนั้น เนื่องจากมีความพร้อมด้านบุคลากร และเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยกว่า ใช้เวลาบินประมาณ 30 นาที แต่ถ้าหากลำเลียงทางรถยนต์จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 30 นาที และทั้งนี้ได้ลำเลียงผู้ป่วยส่งถึงมือทีมแพทย์ เพื่อเข้ารับการรักษาได้อย่างปลอดภัย